สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าถ้าหมาน้อยนอนละเมอมันจะเป็นยังไง แล้วหมาน้อยเนี่ยเขานอนละเมอได้ไหมแล้วถ้าละเมอเขาฝันถึงอะไรได้ไล่วัวเหรอ ไปดูคลิปนี้กันครับทุกคนน่ารัก ฝันยังวะ ฝันยังวะ ฝันยังแน่เลยอ่ะ อุ้ย อุ๊ย ฝันอะไรลูกให้ ไอ้หมาน้อย หมาน้อยฝันอะไรลูก ฝันอะไรหนูฝันอะไรหนูฝันไม่ดีหรอ ฝันไม่ดีเหรอลูกมันนั่นนั่นนั่นไม่ใช่หัวนมนะลูกนั่นไม่ใช่นม จะลืมตาได้ยัง จะลืมตาได้ยัง ฝันอะไรต้องฝันไม่ดีแน่เลยใช่ไหมลูกฝันไม่ดีฝันไม่ดี โอ้ ฝันไม่ดีฝันไม่หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วโวยวายมาสักพักนึงเลยนะทุกคนเมื่อกี้ คือน้องโวยวายสักพักใหญ่ๆเลยอ่ะก็เลยเดินมาดูว่าตัวไหนตัวไหนที่เป็นตัวที่ร้องเสียงดังตัวไหนที่อู้อู้มาสักพักหนึ่งกลับกลายว่าตัวเนี้ยน่าจะนอนละเมอแหละเมื่อกี้ฝันว่าอะไรฝันว่าได้บินได้เหรอหรือฝันได้ว่าได้ไปไล่วัวหรือยังไงเออเสียงดังโวยวาย อ่ะ กลัวแพ้เขาเหรอไอ้ตัวเนี้ยกลัวแพ้น้องเหรอ ฮะ อีกแล้ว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  กลัวบาดบาดตัวเนี้ยน่าจะเลียนแบบอีเขาสากแล้วแต่หน่อยละ ตีลังกาได้พร้อมตีลังกาได้พร้อม ไม่ใช่ ไหนซิมาโอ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 มามาโอโอโอก่อนโอก่อนโอโอ มัน โอ โอมาโอก่อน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 โอเป็นไรลูกเป็นไร อืม ร้องดังจังเลย ร้องดังจังเลยเป็นอะไร ตัวอื่นเขาก็เงียบๆกันหมดเนี่ย มีเราเนี่ยโวยวายอยู่ตัวเดียวเนี่ย หืม โวยวายอยู่ตัวเดียวเลยเอารับไหม เป็นอะไรโวยวายอยู่ตัวเดียวเนี่ย รับแล้วนิ่งไปเลย โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะวาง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  โวยวายอยู่ตัวเดียวไหมเมื่อกี้น้องโอ้โอ้มึงว่าฝันมาอย่าง ฝันว่าได้ไปกินนมฝันว่าได้ไล่วัวหรือยังไง ดูไอ้เต้าตัวนี้ด้วย น่ารักจังเลยน้องน่ารักไหมลูกน้องน่ารักไหม น้องน่ารักจังเลยน้องน่ารักจังเลย น่ารักไหมน้องน่ารัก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  น้องน่ารักไหมทุกคนน้องน่ารักน่ารักไหม น่ารักไหมบาสลูกลูกชายน่ารักไหมครับ โอเค เป็นอะไรกัน บ่นเก่งกันจังเลยตั้งแต่เด็กๆน้อยๆเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ลืมตาก็คานเก่งจังเลย นี่ด้วย คานเก่งกันจังเลย เนี่ย <laughs> นอนละเมอ นอนละอุ้ยสะดุ้งสะดุ้งอ่ะเงียบแล้วเงียบแล้วทุกคนเงียบแล้วเงียบแล้ว เมื่อกี้น้องนอนละเมอ เป็นอะไรลูกเป็นอะไร อืมเงียบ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  เงียบ จับบึ้งมุกนอใหม่เด้ เงียบเหมือนเด็กไหมเด็กก็ต้องตบตูดแบบเนี้ย เงียบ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  เงียบเงียบเงียบ พอแล้วเงียบไปหาแม่ไปไปหาแม่หาแม่หน่อย อะหาแม่ อะแม่ มนยังกระดอกกระเดียเลยตัวนี้นะ ฮะ มนอะไรนักหนาให้ตัวเนี้ย แล้วก็หลับคามืออย่างเงี้ย มุดมาแล้วน้องน้องก็มาหลับคามืออย่างงี้ลูก
อ้วนเสียงหยังอ้วน
เงียบแบบไม่อยู่โตเดียวมีปัญหานี่ โวยวายอยู่หันแหละลูกไงลูกร้องเสียงดังมากเขาเต้า อย่าเขาเอาเบิ้งลูกแต่กับเขาบ่ได้ ว้ายรำคาญ